โฟกัสกันหน่อยเรื่องใกล้ตัว ดินฟ้าอากาศนะคะ เรื่องฟ้าฝนตอนนี้เป็นประเด็นสำคัญค่ะ พายุดิเปรสชันคุมุงะนะคะ ซึ่งส่งผลกระทบให้ร่องมรสุมนั้นพาดผ่านบริเวณภาคเหนือค่ะ เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่ตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาละทำให้ระดับน้ำโขงตอนนี้ได้รับผลกระทบอย่างชัดเจน โดยเฉพาะจุดหนึ่งที่เชียงราย น้ำโขงเปลี่ยนแปลงค่ะ ดังนั้นเช้านี้ดิฉันชวนคุณผู้ชมดูภาพมุมสูงกันหน่อยนะคะ จากนักข่าวพลเมืองนายแพทย์สมหมายเอี๋ยวประดิษฐ์นะคะ บันทึกเอาไว้ชมภาพกันหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ แม่น้ำโขงนะคะ แล้วก็แม่น้ำสาขาทั้งสองสายในพื้นที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย ภาพนี้คุณหมอสมหมายบันทึกเอาไว้เช้าเมื่อวานนี้ สิบห้า มิถุนายน คุณผู้ชมจะเห็นว่าน้ำเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีแดงอมสีน้ำตาลเข้มเลยนะคะ แล้วระดับน้ำสูงขึ้นเนื่องจากว่าลำน้ำสาขาเขาไหลมาเติมเส้นหลัก มีพวกเศษไม้ลอยมาสะสมบ้างพอสมควรค่ะ จุดเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยจะเห็นแม่น้ำสองสีด้วยนะคะ แม่น้ำสมแล้วก็แม่น้ำดุกค่ะ แม่น้ำสาขาสองสายของแม่น้ำโขงเนี่ยไหลมาบรรจบกันทำให้บางจุดเนี่ยมีอาการขุ่นเกิดแม่น้ำสองสีที่ปากแม่น้ำสมตรงลานพญานาค และแม่น้ำดุกก็เอ่อล้นเข้าท่วมสองฝั่งด้วยนะคะ ท่วมแปลงเกษตรของเกษตรกรที่อยู่ริมฝั่ง ระดับน้ำโขงบริเวณท่าผาด่านตอนนี้ขึ้นมามากพอสมควรค่ะ มากถึงขนาดว่าเรือที่จอดอยู่เนี่ยลอยมาประชิดติดฝั่งกันมากขึ้นแบบในภาพ มีรายงานว่าระดับน้ำช่วงบ่ายวันนี้คงตัวนะคะ แม้ว่ายังมีฝนตกลงมาบ้างแต่โชคดีเมฆมาบัง ฝนก็เลยตกน้อยลงในช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับสีของแม่น้ำโขงนะคะ ช่วงที่น้ำฝนหรือว่าช่วงที่เป็นหน้าฝนตกลงมาแบบนี้ ปกติแล้วเนี่ยสีของแม่น้ำโขงเขาจะเป็นสีน้ำตาลหรือว่าสีแดงอมน้ำตาลเข้มเนี่ยค่ะ อย่างที่เห็นในภาพ มันเกิดขึ้นจากฝนที่ตกลงมาค่ะทำให้น้ำในลุ่มน้ำสาขาต่างๆนั้นก็พัดพาเอาตะกอนเอ่อมาเติมกับแม่น้ำโขงสายหลักนะคะ ซึ่งการขึ้นลงของแม่น้ำโขงเนี่ยเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยเรียกว่าธรรมชาติ แต่การขึ้นลงแบบฉับพลันที่ดิฉันเคยรายงานก่อนหน้านี้จากการปล่อยน้ำของเขื่อนจินหงในประเทศจีน ตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยมันผิดธรรมชาติ ลักษณะน้ำจะไม่ใช่สีแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นเขื่อนปล่อยมาขึ้นลงผิดธรรมชาติน้ำจะใสไม่มีตะกอนนั่นเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้สอดคล้องกับระบบนิเวศแล้วก็วิถีชีวิตของคนริมโขงนะคะ ทีนี้ตอนนี้เป็นหน้าฝนน้ำเปลี่ยนระดับก็จริงค่ะ แต่ว่าวิถีชีวิตของชาวบ้านมันก็สอดคล้องไปกับหน้าฝนที่เกิดขึ้นนะคะ จุดหนึ่งปักหมุดรายงานภาพโดยพระอธิการอภิชาติรัติโก ท่านเป็นพระนักสื่อสารจังหวัดเชียงรายค่ะ จุดนี้เนี่ยอยู่ประชิดติดฝั่งแม่น้ำโขงเลยนะคะ เป็นจุดที่เกิดน้ำนองค่ะ มีน้ำป่าไหลหลากจากลำน้ำสาขาเนี่ยไหลลงสู่แม่น้ำโขงแล้วก็เข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนในบางจุดด้วยนะคะทำให้ระดับน้ำในช่วงเช้าเมื่อวานอยู่ที่ สามเมตรเก้าสิบห้าเซนติเมตรสูงมา สามสิบเก้าเซนติเมตรจากช่วงเย็นนะคะ ซึ่งน้ำนองแบบนี้ค่ะชาวบ้านศพกกที่ตำบลบ้านแซวอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายจุดนี้ เขาก็ไม่ได้อยู่กันเฉยๆนะคะคุณผู้ชมนอกจากเก็บข้าวของขึ้นที่สูงแล้วหาปลากันอย่างคึกคักเลยค่ะแต่ว่าปริมาณปลาในช่วงนี้ก็อาจจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ชมภาพกันหน่อยนะคะจุดนี้ที่มีการรายงานเข้ามาค่ะ วิถีของชาวบ้านศพกกนะคะ พอน้ำนองลงมาชาวประมงเขาดีใจนะคะเรือประมงที่เหลืออยู่ราวๆสักสิบลำจากเดิมจุดนี้จะมีเรือประมงอยู่กว่าสามสิบลำของปางมองบ้านศพกก เรือประมงสิบลำก็ทยอยออกหาปลาละค่ะ ซึ่งแต่ก่อนบริเวณนี้จะมีปลาหลากหลายชนิดปลาขาวปลาแค่ปลากดปลาคังปลาหวายปลาโจกหรือปลาพวกปลาหนังเนี่ยนะคะตอนนี้ปลาลดลงจากการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำและระบบนิเวศรวมไปถึงปัจจัยอื่นๆด้วยพอปลาน้อยลงชาวประมงก็ลดลงอย่างที่เล่าแต่ก่อนมีเรือสามสิบลำแม้ตอนนี้เหลือสิบลำเท่านั้นเอง แต่ปลาน้ำโขงอย่างไรก็ยังคงเป็นแหล่งอาหารแล้วก็แหล่งรายได้ที่สำคัญของคนในชุมชนนะคะ คนในพื้นที่เขาบอกว่าปีนี้น้ำโขงนองเร็วค่ะจากอิทธิพลของพายุเพราะว่าปกติน้ำจะนองช่วงปลายเดือนกรกฎาคมแล้วจะพีคสุดๆเลยช่วงเดือนสิงหาคมนะคะแต่อย่างไรก็ต้องเฝ้าระวังกันเพิ่มเติมเนื่องจากว่าคุณธีรเดชควรวิสาการปล่อยน้ำของเขื่อนในจีนเนี่ยมันอาจจะมาสมทบนะคะพอช่วงนี้หน้าฝนด้วยสมทบกับการปล่อยน้ำในช่วงนี้มันก็จะยิ่งทวีความรุนแรงผิดธรรมชาติเข้าไปอีกค่ะ
ครับภาคเหนือก็ต้องระวังหน่อยน้ำป่งน้ำป่าอะไรอย่างนี้นะฮะแต่สถานการณ์ก็ดีขึ้นละ
ถูกต้องค่ะ ค่ะฤดูน้ำแดงด้วยเนาะ
นะครับ ฮะขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ